แล้วคอยมาสิก็บ่ได้บ่
มันบ่ได้เงียงหนู
นี่ยังคือเก่าอยู่
อืม
บ่เบิ่งคือว่านั่นได้เวลาเอาขึ้นรถผู้มัน
หา รถคือว่าได้เนาะ
อืม
อืมไปเมื่อกี้นี่
ไปครับ ฮึบ โอ้ งานนี้ต้องพึ่งหน้าบ้านบ่าวเชียงแล้ว ห้องนอนโตจะเอาทางใด บัดมื้อหน้ามื้อในพอมีเงินมีคำแล้วสิขอห้องออกมาให้ห้องส่วนโตเป็นสาวแล้วเป็นห้องส่วนโตแล้วบัดนี้
อืม เป็นซาเลยมีโลกส่วนตัวหลายแล้วนี่นี่ปาลุงเลย
อืม อืม อืม
เนาะ
อันนี้สินอนทางไหนนอนทางพี่แล้วทางพี่
พี่
ทางทางพี่
อ่ะก็
ทางกกม่วงพี่ อ้าว มาดำเนินการต่อพี่น้องเลยเนาะตอนนี้มารอรับรถแห่และรถทราย รถแห่รถทรายพี่น้องเลย อ่าเพิ่นสิ มาได้บ่เนาะเดี๋ยวรอเบิ่งนำกันลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องพี่น้องเลยเนาะ พอสิเข้ามาได้บ่ หรือว่าจังใด โอ้ย บ่ได้นี่งานเข้าอีกแล้วบาดนี้พี่น้องเลย อ่า เอากราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเลย พบพ้อพบเจอกันอีกคือเก่าเนาะ กับช่อง YouTube บ่าวบุญ สาละวันพี่น้องเอ้ยก่อน มาได้ ของบ่เชียงบ่ ของบ่เชียงบ่ รถของเจ้าบ่นี่ <laughs> ฮะ ลงได้บ่นี่
ทางบ่ทันได้แปลงอยู่
เนี่ยกู
ทางไล่แปลงมาทางในบ้านทางกัน
อ่า
นี่นะฮักไว้นี่แล้ว
อืมเนี่ยข่อยมานี่นี่
ฮะ
ฮักบ่ได้บ่
เงียงแหงมันนัก
นี่ได้จ้ะ
ตายคักบาดนี่
เรียบร้อยไปอยู่เหรอเจ้า
อ่า <laughs> อ่า
ไปโชคแหงเลยเนาะ
อ่า
ไปเถอะไอ้ชายปุ๊บ
เฮือนข่อยพุ่นแล้วผู้
ไปไปไม่ได้
ไปบ่ได้แล้วว่าซั่น
มองหันบ่ได้บ่ ผมก็ง่วงใครจักเนาะ
อ่า
มันว่างอยู่อยู่หันน่ะ
แต่ว่ามันบ่ได้อยู่เขาหันอยู่หันก็ถอกม่วงใครอยู่
พอมันใกล้แน่เนาะ
อ่า
มันนี่อยู่นี่ มัน มันมาแล้วมันฮักบ่ได้ได้ได้รถน้ำรถมันนัก
อืม
มันเงียงแหงแท้ๆเลย
เงียงไปเลยเนาะ
โอ้ย จนจะเล็ดลงไปรถเลย
เอาโดดรถได้เนาะ
อ่า โซเฟอร์โหลดรถพุ่นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้สบาดนี่เฮาไปพุ่นแล้วก็ไปพุ่นแล้วมานี่บ่ได้เนาะ
เงียงคือกันนี่มันคำมัน ล่มลงอยู่มั่งนี่นะมันสิยากนะ
อ่า
เอาฮักกูพูดถอยหลังพูดแต่คอยมาสิก็บ่ได้บ่
มันบ่ได้เงียงแหง
เงียงคือเก่าอยู่
อืม
โอ้เบิ่งคือว่านั่นได้เวลาเอาขึ้นรถกูมัน
ตาย รถคือว่าได้เนาะ
อืม
อืมไปเมื่อกี้นี่
ตายคักบาดนี้บ่เชียง
เรียบร้อย
งานเข้าข่อยอีกแล้วบาด
งานเข้าสัมปิยุเจ้า
อ่า ตาย
อันชายกับแห่บ่บ่บุญ
งาน ทางแห่ว่าจะมาเทบอลแล้ว
โอ้ ย
เนาะ
เอาสบายดีบ่ได้ออกไปทางใดบ่มื้อนี้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้ อฮะ
ยังบ่ได้ไปทางใดบ่
บ่มื้อนี้ยันอยู่บ้านมื้อนี้
อืม
ไป
กันได้นี่ก็ได้
เบิ่งทางเรือชานก่อน
อืม
ได้บ่นี่เนาะ
โบวิตี้ตัวนี้กับโบวิตี้
อ่า
โอ้ยังหน่อยมันได้มันได้มองถอกม่วงยังไข่ได้เนาะ
กูม่วงแล้วบ่บ่ไกลเนาะ
อ่า
มันเงียงแหงเลยมันลงมามันเงียง
ตายคักบาด ถอกใช้สบายเนาะ บ่กล้าลองกันเนาะ
โอ้ยากเลย
<laughs> เออ ถอกใส่ได้สะข่อยบาทนี่เนาะ
ได้เครื่องรถนี่ก็ได้เนาะ เครื่องรถได้เครื่องรถนี่ก็มาส่งอยู่บ่
ฮะ โอ้ยสามเม็ดก้อนเลย
เฮ้ยนะ
บาทหนึ่งสามเม็ดก้อน
รถนี่เหรอ
เลย
ตัวนั้น จบจนเจ้าเนาะข่าวได้ก็ได้
อืม
ตลาดช่องมาเต็มเลย
ขาซ้ายไป ฮะ
ตลาดช่องน่ะลื่นกันสองแสน
บ่มันซ้ายบ่ได้ต้องการได้ปานใดนะเอาเด้อนี่ก็
อันนี้นะ
เอาลงมานี่ว้าตัว
บ่ได้เนาะ
ลงไปสิ
ยอมบ่ หากรถเล็กลงไปเมื่อกี้อยู่รถเล็กนะ
ไปก็บ่รอดตัวผู้นี้นี่
อืม
เดี๋ยวลงนี่แล้วบุญได้อยู่
อืม
ลงบนเจ้าโอ้ยจึงสิเข้าได้ตัวนี้
เป็นบ่ได้กะเคลียร์ตัวนี้ละทำความสะอาดอยู่นี้
ถอยมันถอยถอยมาหนีบ่ ถอยซื้อลงมาได้ที่เนาะ
ปล่อยถอยลงมาแล้วก็
เขานี่ ถอยลงมาได้บ่ มันคุ้งนี่ติถอยซื้อลงมามันมงยางที่เนาะ
เยี่ยมมันขุงเลย
อ่า
มันหนักหู มันเต็มรถ
มันถอกใช้ซะเนาะ ทองนี้ก็บ่ได้บ่ทางคนนี่ทางเขานี่ทองนี้
ทางเที่ยวนี่ผมมาได้
อ่า
ทีนี้นี่มองอายุน่ะ
ไปได้บ่
โอ้มันสิขึ้นอยู่บ่รถนี่ มันยากมันบ่ขึ้นอีนี่ลงนี่นะ
เออ เออ
เอาหน้ามาทางขึ้นมานี่เลยบ่ได้บ่เนาะ
บ่ได้
อ่าทางเหยียบขึ้นมาถึงสิเลย บุญเข้ามาสิ
อืม
เนาะ
พอดีคุ้งก็เลยได้กับกระสุนนะเอาหน้าลงมา
อืม
มันไม่ได้ชูงนี่นี่เชื่อไหมมึงเลยนี่ ตีนมันลงมานี่
อืม
กันส้นหน้าวะ
นี่กระสุนหน้า
เนาะได้อยู่นะ
หาเก้า
ไม่เปิดสิทมบ่เส้นนี้กันเนาะ
บ่บ่บ่มี
บ่ได้ทมเนาะ
ต้องถมเอง
เดี๋ยวผมเอง
อ่า
กันเบิ่งว่าน่ะดีแล้วรอรุ่นอยู่บ่โทมใช่โตนบ่ได้
ถมบ่ได้หรอกเสียงไงมันต้องใช้รุ่นท่อ
เอ้ยบ่เฮาถมแล้วเฮาจังแปลงท่อเอาบัด
อืม
ก็ถมเป็นวงทนเลย
อืม
ถม
หามึงเธอไม่บ่ได้บ่แทน
ฮะ
แทน แทนข้างบ่
บ่ได้แล้วมีทางเดียวนี่ทางไหนสิเข้าทางหน้าตุกกลมบัด ฮะ
ข้างอยู่ อ๋อโซ่ข้าง เอาต้นไม้
ทองนี่บ่ โอ้
ไก่ดิ
ไปนี่เนาะ
เนาะ บ่เนาะน้องคนเขาลงมาทางมานี่สิบ่ได้บ่เนาะ
อืม บ่ได้แล้ววะ
นี่มันไม่
บ่กล้า <laughs> อ่า ตายคักปานข่อยเนาะ
นี่ยังไงมันนี่นั่น
อ่า ครับบ่ของบ่เสียงแล้วหรือบ่ของเจ้า
ยังอยู่ค่อยเดือแต่ มันขาดซ้าย
อืม
กระเบื้อง เดือเป็นกระเบื้องนะครับ
แต่หันแล้วสาวบ่เสียงเนาะ
โย
ขอหาตันเฮือนเจ้าหั่นแหล้ว
คงอะไรได้เยอะ
<laughs> เดี๋ยวเขา
เขาก็บ่ได้เที่ยวเลยหั่นน่ะ
ส่วนเอาอ่ะ
แต่มันสิยากเจ้าคนนั่นแหละ
จำเป็นแล้วบาทนี้อืมยามันดอกอืมจังได๋ซะจำเป็นล่ะ
หากบ่ได้ ใช้ลายเพราะปานใดดอกว่าเวลานั่นก็
เติบหนึงแล้ว หลายคันรถไถอยู่ดอก เอาเลยน้องพี่ละ โอ้ย เนาะโทษดอกพี่น้องไอ้บาทไปค่อย
ทางมันบ่ติเข้าเพิ่น
อ่า
มันนั่นมามันสิยาก
อืม นี่บ่ห้อง ห้องหยังหยังห้อง ห้องคาราโอเกะบ่
ลอยเกได้นี่
คาราโอเกะบ่
โอ้
โอ้
ตีได้นี่
โอ้โห ไปห้องคาราโอเกะละบาดนี้พี่น้อง
อืม
<laughs> คุยแล้วนี่ปีใหม่เนาะ
ไม่ได้นี่
เออขึ้นขึ้นขึ้นหาดปีใหม่เลยเนาะ
ปีใหม่เลยว่ะอันว่าดิ่งทันแล้ว
อ่า คักแล้วนี่เนาะกล่องคักได้นี่ <laughs> อีกหน่อยเรียนอืม เฮ็ดอันนี้บ่ปิดบ่
ปิด ดึงแล้ว
อ๋อ
สองข้างเนาะ
เฮ็ดตัวเก็บเสียงเลยมันยัง
โอ้
<laughs> เก็บเสียง <laughs> เออ บ่ได้ใช้ต้องติดเพดานเนี่ยเนาะติดบ่
บ่ยากกระดาน บ่ว่าแบบ
อืม
อะไรนี่ก็
อืม
นะบ่ได้มา
ได้ได้ได้
เนาะตัวลงกันนะ
เอา
เรื่องเอาต่อไป
เอา จะเป็นล่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยจ้ะ มันบอกไปไปบ่ได้ อืม เอาถอกอยู่หน้าบ้านเบาเสียงอะไรพี่น้องเอ้ย ครับ ว่าเท่าไหร่ก็ลืมล้านเจ็ดไป
อาทิตย์
นั่น
นี่ใช่บ่
นั่น
หักเลยหักแต่ลายเลย หักแต่ลายหักทุกรถผมไล่น่ะ
อืม
อีก อีกมาอีก
อ๋อ
นี่เนาะบุญเนาะ
ไปแล้ว
แม่พูดเนาะ
อืม
ได้ป่ะ
ไปแล้ว
ตกป่ะ
นับอีกนิดนึงก็ได้
มันจะนอกทำ
ไปไปอีกนิดนึง
ก็ได้ก็ได้อย่ามันมาลงกันนะ
ไปอีกนิดนึงก็ได้
เอาบอลช่วง
โอ้ขึ้นรถแน่ลงไปมาสั่นซะนี่
อนุญาตเนาะ
เขาจะจริงก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่
เพราะว่าเราจะไม่ได้ถึงกันได้
มันบ่กล้าเด้ บ่กล้าเสี่ยง เพราะรถฮอนไดยังลงไปได้เมื่อกี้บริชนนะ รถเอ
อีกนิดนึง
ยังไม่นิดนึง
นิดนึง ค่อยค่อย พอพอ
พอพอ ปึ๊บ โอ้ งานนี้ต้องพึ่งหน้าบ้านบ่าวเสียงแล้ว <laughs> เออ
หลายโลก
หลาย
โอ้ งาม
แห่งามเนาะ
งาม
เสียจ้างคนมาค้นให้อีกแล้วข่อยบาท
ร้อยอีก
อ่า ทีแรกเอาใส่ข่อยแห่ใหญ่ข่อยบ่เอาเอาแห่น้อยนี่
นี่แย่งาม
อืม
ก็มานี่ไปหน้าไปหน้าหน้าเด้อ
ช้านี่ไปถอดคุณบ่ได้ว่าคุณบ่หนัก
เออแม่นอะไร
เนาะ
บ่อันท้ายเนี่ยไปลงทุนได้บ่เนาะ
ลองเบิ่งเบิ่งอ่ะมันบ่หนักปานใดเนาะ
ได้ยกคอยไปดีกว่า
อ่ะมันจังบ่ไกลเนี่ย
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งมันคือสิได้อยู่ดอกมันบ่หนักคือนี่
ไปมองคงกุ๊กม่วงพุ่นนะ
อ่า ลองเบิ่งฮะ เอาอย่างน้อยมันใกล้ๆกว่านี้ยังดี <laughs> พอมีแต่ทรายมันคือสิบ่ปานใดติ
มันเงียบ
หึ
มันเงียบเลยผม
มันยังแห้งบ่
เงียบแห้งเลย รถเขาชิมาปะนี่
อืม
พอพูดกับคนไปไม่ได้
ฮะ
เงียบแห้งเลย
บ่กล้าเนาะ บ่ลองเนาะ
บ่กล้าย่าน
<laughs> เอาบ่เป็นหยังลงหันก็ได้ ลงคู่กันนั่นแหละ เออเฮ็ดจังได๋
ยาก
จำเป็นพี่น้องมันเป็นมาแล้วมันยากคือน้องด้านแหละเนาะ
แม่
มันเป็นมาแล้วมันยาก
บุ้งคือว่าธรรมดาเวลาเอาขึ้นรถ
เออ
เวลามันเงียบ
เออเออ อ๋อ บ่กล้า แล้วบ่กล้า
ไปนอน
ได้ได้
ตอนแรกได้ครับจะมาให้
ได้ได้ได้
รถจะพาวะ
บ่บ่ภาพ
ไม่ได้ตอนแรกก็ไม่ทราบเนาะ
ตอนแรงก็ได้
เราจะไปเมืองราชพรอีกรอบหนึ่ง ไปประเทศอยู่
ตอนแรงหรือว่ามื้อเช้าก็ได้ขนาดนั้น
ได้ได้
งานเข้าข่อยแล้วสบาย คนนี่ก็เบิดมือเลย
คน
<laughs>
อันบุคคลนี่หมูมาใกล้ๆดินมุนบ่ได้
อ่า โอ้ ตายคักครับ
ร้อย
เรียบร้อยเนาะ
ไปบ่ได้ก็บ่เอาไปจะไป
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เท่าไรก็
โอนไว้
โดย
น้ำเจ็ด
อืม
เป็นบ่ได้
อืมนั่น
ตัวอยู่เฮือนที่เพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้ไปไสบ่เพิ่น
เอาเสียงนี่อยู่เพื่อน
ก็บอกกับมื้อเช้าแหละมัน
อืม
แล้วเจ้าสิทุ่มก็
ทาง
จังว่านี้แหละนี่จะเอาเข้ามาเลย
อืม อืม ฟังเบิ่งกันแหล้วนี่ก็จักจังได๋ถ้าฟังเบิ่งพุ่นละ
น้ำนี่แหละมันบ่ไหว
เท่าไรก็ไอ้รถหนึ่งนี่
ตัวเฮาทอดนี่
เอาทมน่ะ
ดุดพร้อมนะ เบิ่งให้ใจ ดุดพร้อมนะสามแสน สามแสนสองห้าบ่
อืมถอแล้วก็ถอแล้วก็ปรับให้เลยนะ
โดย
สามแสนสองห้า เออ ฟังเบิ่งนี่เฮาสิต้องซื้อท่อก่อนมาใส่
เนาะ
ภาษาเฮาจะถมเลยน่ะน้ำมันยังเทาะคือเก่า
บ่ได้ดอกผมเลยนะ
อ่าต้องเอาหาท่อมารองพื้นก่อนขุดคลองก่อนแล้วก็
แม่นแล้วนะ
เอาท่อลง ภาษาบ่ได้
ก็บ่ไปคือเก่า
เพราะว่ามันน่าเป็นน้ำซึมเลยน่ะซึมมาจากหนองก่อนน่ะ
โอ้
มันยากอยู่ แต่ก็สิถมให้มันสูงๆก่อนแหล้ว ต้องใส่ท่อนำ
แม่นแล้วจังนะ
อืมหางบประมาณก่อน
เด้อๆมื้อได้เด้อขอบใจเด้อ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอบใจหลายอ่า
ใจขอบใจ
อ่าเก็บเงินเก็บคำอีกก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าเสียงเด้อ
โดยโดยเอาเนาะอยู่ดีมีแห้งสบายดีพี่น้อง
ฝากไอ้ <laughs> ฝากไอ้ ไอ้ยังเกาะ สมบัติเนี่ย
ฝากนี่ว่าฝากนี่ยากเลยนี่ของมากของลุง
<laughs> เฮ้ใช่ ฝาก เออมกส่วนพอส่วนส่วนเอาโลดเด้อ <laughs> โอ้ยพี่น้องกันเนาะ
ไปบ่ได้เนาะทาง
ไปบ่ได้ อืม
ปกติน้องเพิ่นเนี่ยมันเป็นอย่างมากมันยาก
บ่เป็นหยังเผื่อมันเป็นหันเป็นหนีมากอะยากเพิ่นอีก
อ่า
ของเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคนเอาหาแล้วบาดนี้จะเป็นแล้ว
ฮะ มีแต่หา หารถไถมาคอยาวก่อนมาคนก่อนบัดนี้ไปเด้อเมื่อก่อน
ไปเนาะเอาสบายดีเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวขอบใจขอบใจพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ก็โศกกะจักย่ำได้บ่เสียงเลยเนาะ สิทะลุฮอดเทือนแล้ว <laughs> นี่ฮุบนี่เหี่ยวพี่น้องเอ้ยน้ำเซาะทางน้ำ นี่ เซาะแต่เล็กแต่น้อยไปก็ฮอดเทือนแล้วเด้นี่ อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็หาเบิ่ง อันนี้ก่อนเนาะ ฮ่า สิออกไปซื้ออุปกรณ์ที่สร้างอยู่ รถก็เข้าบ่ได้บาดพี่น้องเอ้ย อืม มากยากอยู่นี่ก็บ่แห้งแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โอ้มันลดน้ำหนักเด้อพี่น้อง มันสิมาข้ามค่าอยู่นี่อีก มันเป็นน้ำซึมพี่น้องเอ้ยน้ำน้ำบ่อ ออกตลอดซึมตลอดนี่ นี่ ซึมมาตลอด บ่แห้งจักเทื่อพี่น้องเอ้ย โอ้กูกล้าตากแดดเด้อนี่ กูกล้าตากแดด อ่า กูกล้าตากแดด อ๋อโธ่ กูกล้ากูกล้าเลือดย่อยเลย <laughs> ลิ้นย่อยตลอดพี่น้องเอ้ย อ่า เขาบ่ฮอดจอบ่เทิงยอมแพ้
ไม่ได้ไอ้คนเรานะ
เออหาคน จ้างวานคน แล้วบาทนี่เนาะต่อ <laughs> มันเข้าบ่ได้แล้วว่ะบ่ยอมแล้วว่ะ
เออเบิ่งช่วงกับเขาไปอยู่
อ่า ขนาดโค้งบ่นั่นก็บอลคู่ลงแซ่เรายังบ่กล้านะ มองด้านแรกก็เราก็บ่ผ่านแล้วมันเงียงโพดแล้วว่ะ
อันนี้แต่โค้งโค้งมันเงียงเนาะนี่กะ
อ่าโค้งเงียงอย่ามันมันหนักมันปิ่น ถอกอยู่ข้างในเฮือนบ่เชียงบ่
ไทยแล้วไปตู้ฮะ
ฮะ
รถไทยไปตู้มึงละให้แล้วคอยถอกจ้าให้เขาเข้ามา
โอ้ย
<laughs>
แล้วมันจังบ่ได้ตัก
อืม
เอาที่บัวเย็นน้ำเจ้าดิ
อืม
นี่บ่ได้
ช่าง ช่างกำลังเพิ่นจอดเหล็กให้อยู่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ ยิงพลุ อืม โอเคมาเบิ่งทาง สามีลูกเพิ่นพี่น้องอยู่ในเฮือนมันลมเนาะ
โดยสบายดี
สบายดี
อันนี้อันนี้อ่ะ
พี่ทางไอ้นิวก็มาตรงเฮียนล่ะอ่าสบายดีน้องี
โดยสบายด
สบายดีเอ้ยวินเนอร์สรุป
นิววินเนอร์ได้สลูกสบายด
สบายดี
กลุ่มกำกับไหว้พระอุ้ยยังลูกนะ ว้าย ปิดไปเนี่ยใครใครใครออก
ว้าย
<laughs> ใครออกแล้ว
บ่มี
โอ้ยคนใครใหญ่บ่เนี่ยบ่ใครเลือชงบ่
บ่มี บ่มีบอกพอนี่อายแล้ว
โอ้ยอายแล้วอายแล้ว
อายแล้ว
<laughs> ใครเลือส่ง ผู้มาบ่ได้แม่เอ้ย
ฮะ
ถอกอยู่หน้าเฮือนบ่เสียงผู้
อ่าเด้อ เราไปลงหันค่าหันบ่หันคออยู่หัน
อืม
ของหมายเราไปพุ่นมาพี่
ไปใช่
เอาลงไปมาซื้อที่เลยบ่
บ่ได้นะบ่ได้
เลื่อยลูกหน้าหอมนะ
อืม
บ่ได้
ต้องได้ไปใช้รถไถ
จะแม่นแบบนี้เนาะ สร้างมันก็มันนี่แหละเนาะสร้างแห่ก็
ไฟฟ้า
อืม
มันทางตีเขาแล้วเขาก็ มาบ่ได้เพิ่น
แต่ทางหาสร้างเพิ่นแหละ แล้วก็ให้เพิ่นนำแหน่ตื่มเพิ่นนำ เนาะของเหือของแห้งเพิ่นแล้วก็ตื่มเพิ่นนำ
อืม
นี่ซะ เสียเพิ่มอีก
เอ้ยเอาไว้แน่ละ
ทางเฮามันบ่ได้
ไม่เห็นยังเนี่ย
เพิ่นเฮ็ดเฮือนรถ
ในอนาคตก็
รถใหญ่ เลย
บางเทื่อก็ ก่อห้องให้น้องนิวเลยเนาะ
โอ้ยก็ก็ทั้งนี้เนาะเพราะว่าจะได้
อืม น้องนิว
อืม
น้องนิวสิเอาห้องทางใดลูก ห้องนอนโตสิเอาทางใด บัดมื้อหน้ามื้อในพอมีเงินมีคำแล้วสิก่อห้องออกมาให้ห้องส่วนโตเป็นสาวแล้วเป็นห้องส่วนโตแล้วบัดนี้
อืม เป็นซาเลยมีโลกส่วนตัวหลายแล้วนี่ในบาลุงเลย
อืม อืม อืม
เนาะ
น้องนิวสินอนทางไหนนอนทางพี่แล้วทางพี่
ทางพี่
เอาทางพี่
ทางพี่
อ่ะก็
ทางกกม่วงพี่
นั่งนี่
ตอนนี้เพิ่นยังบ่ฮู้ปานใดดอกพี่น้องให้เพิ่นใหญ่ขึ้นอีกก่อน
อ่า
ให้เพิ่น ปีหน้าปีฮื้อพุ่นแหละสิบเอ็ด สิบสองปีพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตอนนี้ยังอยู่แล้วไม่ตุ้ยอยู่เลย
เพิ่นนอนไม่ตุ้ยอยู่
มาเลย
อืม
มาเนี่ยเออ
อืม ป้าลุงว่าน้องนิวป้าลุงเว้าว่าเนี่ยโอ้ย น้องนิวบ่ได้ไปบุญนำแม่
เออเอาตามตาม
น้อยใจบ่จักบ่นิว น้อยใจพ่ออยู่บ่วัน
ไปหลายเบื่อ
ฮะ
ไปได้ไปหลายเบื่อ
ได้ไปหลาย
เพราะว่า
อยู่แล้วไม่ตื้อมือนึง
มื้อแล้ว
อืมเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะก็พาเพิ่นไปอันในงานมันชาติเนาะ
อ่า อืม
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้ปลาลุงเบิ่ง
โดยไปอยู่มื้อนะครับพี่น้องพาไปอยู่แต่บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งไปงาน
อ่า
อ่า
ลุกขึ้นมา
ก็
ไปขี่ยังขี่รถซิ่งบ่เลี้ยวมื้อนั้นเนี่ย
ทางป้าลุงก็เป็นห่วงพี่น้องเอ้ยเนาะว่าโอ้ยพอบุญได้รถมา
ลูกทิ้งลูกทิ้ง
รถซิ่ง
พอบุญได้รถมานี่ตั้งแต่ซื้อรถใหม่มานี่
ลูกทิ้งลูกทิ้ง
รถซิ่งอ๋อชอบเลยลูกล่ะ
น้อง น้องนิวได้ขี่บ่ฮอดห้าเทื่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อ๋ออย่าเฮ็ดเอ้ยเฮ็ดเอ้ยเฮ็ดเอ้ย
โอ้ยหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหลายเทื่อแล้ว
เฮ็ดเอ้ย เอ้า
อ่า
นี่ก็พอดีได้เฮ็ดนี่แล้วนี่ก็พานี่เอ้ยนิวไปอีกนี่
อืม
เพราะว่าจะได้อ่าไปเตเว่นแน่วันนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็งานมื้อสุดท้ายเด้พี่น้องเอ้ยวันศุกร์พุ่นแหละ
แม่น วันศุกร์มื้อสุดท้ายจะพาน้องนิวไป
เพราะว่ามื้อนั้นน่ะพาลูกไปก็ มื้อมื้อพอบุญกลับมาเนาะกลับมาฮอดเฮือนแล้วก็มารับลูกไปเลยมื้อนั้นก็บ่ลุงเอ้ยรับป้ารับลุงเอ้ยเชื่อ
แม่น โดย อ่า แม่นมื้อว่าแต่เซโปนกับพาน้องนิวไป
เอ้าเฮ็ด
อย่า
เชื่อไป
เอื้อลูกล่ะ
เห็น
อืม
ขี่รถซิ่งบ่ก็ลูดบ่เอ้ยนิวมื้อนั้นน่ะ
อ่า
ลูกทิ้ง
ขี่รถซิ่งเขาเฮือนผีสิงบ่
รถชิ่ง
เห็นบ่เฮือนผีสิง
น้องเขาเพื่อนสิซิวอะ
น้องญาติเอ้าน้องบ่เข้ามื้อนั้นเด้
อืม
น้องญาติเนาะเอ้ยนิวสิเข้าบ่บัดนี้แต่ว่าอยู่ที่พุ่นบ่มีเนาะ
อืม อืม
อยู่มีนี่แหละ
เออ เอาตุ่ม
อ่า
เวลาเด้อบัดพอเก็บเงินเก็บคำหาเงินคำเมื่ออ่าปีหน้าไปฮื้อก่อน
เฮ็ดแบบเอ้ย
สิเฮ็ดห้องให้น้องนิวเด้อ
โดย
เออ กินข้าวแล้วลูกนะ
กินแหละ
นี่เด้ไปหาให้กิน
กินแล้ว เด้บาทเนี่ย เหมือนวินเนอร์เด้
เนอะ
ไปสาระปลาลุงก่อนบัดนี้เนาะ
ตัวกวนป่ะลุงเลย
หาเบิ่งเฮ็ดเวียกนำสร้างมันก่อน
อืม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 
อืม ไปบ๊ายบายไปลูกหลานบายปลาลุงแน่
บ๊ายบายสบายดีป่า
บายเอาเลยตัดมาตัดผมให้
เออ
ลุง
เลยเลยในแม่ตัดผมให้
อืมตัดผม อืมมันยาวแห้งแล้ว
มื้ออื่นมื้ออื่นมันพุธมื้อนี้วันพุธ
พูดมาตัดฮัดหมอยแท้
อืม
เอา
มันสุกร์จ้ะ
อืม ชุกมือจะไปบุญจึงตัด
เออจะไปบุญหนึ่งตัด
อืมไปบ๊ายบายสบายดีวินเนอร์
เออมีในสบายดีปะลุงเน
สบาย่ด
สบายดี
สีบายด
ปะลุงเอ้
บ๊ายบายไปพี่น้องไป
ย บายไหม บาย
บ๊ายบายสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ